เอาละ พ่อใหญ่วิลเลียมมาแล้ว อุ้ย อันนี้คือ อุ้ยผมลืมเซตด่านเว้ย คือถ้าหากเป็นตัว Springtrap เนี่ย มันจะมีประตูเลยครับ เนี่ย ประตูให้เซอร์เข้าไปหลบแล้วเราก็สามารถเข้าได้ด้วย เลยที่ โอ้โห ปากหวานอย่างกับ Huntress โอเค ว้าวเหรอ แค่ โคตรเท่ อุ้ย อุ้ยนี่เท่มากเลยอ่ะ เป็น ability ที่เท่จัด แล้วมาเล่นด่านไหนไม่เล่นนะครับ มาเล่น <laughs> ด่านของResident Evil โอ้ฉันเจอมันแล้ว โอ้โหปาไม่โดนแต่ว่าเป็นวงกว้าง ตะกี้ frame rate drop หน่อยๆอ่ะ ทีหนึ่ง ลูดมีด <laughs> เอ้ย เท่ดีนะฮะ กด control เพื่อเรียกขวานกลับแต่ยังก่อน เสียบก่อน ฮ่าฮ่าเอ้า warp มานี่เลยพี่ชาย โอเค
You will see.
เดี๋ยวได้เจอกัน นี่ฮะ เรากระทืบละ ทีนี้เราตีเร็วขึ้นแน่ เดี๋ยวพ่อหนุ่มแกทำอะไรเนี่ย มันมองผมครับ ก่อนอื่นเลย ผมไม่รีบนะ เพราะว่าอันนี้เราเล่นกับบอทครับ ผมก็จะพยายามไม่โชว์เทพไม่โชว์อะไรแบบนี้นะ เอาแค่ว่า ให้เราได้รู้ว่า Springtrap เนี่ยมันเล่นยังไง แต่ด่านแม่งเสือกเป็นด่าน โดนกูแน่ โอเค ผมได้ละ ทีหนึ่งจ้า ตีขวานหน่อย ไม่ทันฮะ ไม่ทัน โดดไปทีหนึ่งนะ <laughs> มันนี่เลย กับเสาเดิมเพื่อนแกไป ข้างบนครับ ยังอีก ยังไม่หยุด ยังไม่หยุด เมก เดี๋ยวเถอะ จำไว้ จำไว้เลย มันจะวิ่งลงนั่นไงผมว่าแล้ว เอาละ แกช่วยเพื่อนแกไหม ช่วยไหม ช่วยไหม <laughs> บ่อนเดี๋ยวนี้มันก็ โอเค โอเค มันไม่วางไม้ว่ะทุกคน อุ๊ยทุบไม้เอาครับ มานี่เลย ใช่โอ้โหวิ่งหลบ โดนไปทีหนึ่ง แม่งเอ้ย อ้าวเรียบร้อยดิ สวยอุ้ยมันไม่โดนนี่นะ นี่สิ ไม่เป็นไรฮะจะแคมป์ทำไมมันบอดอะเนาะ เอว ฮ่าฮ่า ให้ได้อย่างนี้สิพ่อคุณ ผมคิดว่าการเล่น Springtrap เนี่ยต้องจับประตูครับ กระทืบเน้นๆ เอาไปไหน ไปไหนแล้วพ่อหนุ่ม โดนก่อนหนึ่งทีหน้ารอแล้วเราน่ะฮะ แล้วเดี๋ยวนะผมเจออันนี้ทำไม เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน อุ้ยแค่นี้ไม่โดนได้ยังไงวะกู เฮ้ย เสียหน้ามากเลยนะเนี่ย มานี่
Up you go.
โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจตรงนู้นกัน ไป คือเหมือนว่า อันนี้ก็ใช้ได้นะครับหมายถึงว่า ฝั่งเซอร์เขาก็ใช้ได้นะ เนี่ยพวกประตูเนี่ย ก็โอเคเลยนะครับ ผมบอกว่าผิด นั่นน่ะผิดที่จริงด้วย <laughs> เดินใหม่ คือผมยังไม่ชินกับด่าน RE ด่านนี้นะครับ <laughs> ไปไหนเอ่ยแม่งเล่นไม้ เรียบร้อยฮะ มันวนปะ เฮ้ยมันวนชัวร์เลยอ่ะผมทันไหม โดนโอเค ทันอยู่ฮะ
Exquisite.
เฮ้ยเดี๋ยวมันตายแล้วเหรอ โอเคโอเค ขอพื้นที่ขอพื้นที่ขอพื้นที่ครับขอพื้นที่ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ลงไป ไอ้ตรงนี้ยังแข็งๆอยู่นะ เออ
Let's pull you apart.
What เดี๋ยวนะโอ้โห โอ้พระเจ้า อะไรมันจะเบียวขนาดนี้ ฮ่าฮ่า แต่ถ้าโมลินี่ได้มากเลยนะ Springtrap เนี่ย